ศีลห้าปานาติปาตาเวรมณีเธอนั้นละปานาติบาตเว้นขาดจากปานาติบาตวางท่อนไม้และสัตราเสียแล้วมีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณาหวังประโยชน์เกื้อกูลในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่อธินนาธานาเวรมณีเธอนั้นละอธินนาธาน เว้นขาดจากอธทินนาทานถือเอาแต่ของที่เขาให้แล้วหวังอยู่แต่ของที่เขาให้ไม่เป็นขโมยมีตนเป็นคนสะอาดเป็นอยู่กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีเธอนั้นละการประพฤติผิดในกามเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามคือเว้นขาดจากการประพฤติผิดในหญิงซึ่งมารดารักษาบิดารักษา พี่น้องชายพี่น้องหญิงหรือญาติรักษาอันทำรักษาเป็นหญิงมีสามีหญิงอยู่ในศินไหมโดยที่สุดแม้หญิงอันเขามั่นไว้ด้วยการคล้องพวงมาลัยไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้นมุสาวาทาเวรมณีเธอนั้นละมุสาวาทเว้นขาดจากมุสาวาทพูดแต่ความจริง รักษาความสัตย์มั่นคงในคำพูดมีคำพูดควรเชื่อถือได้ไม่แกล้งกล่าวให้ผิดต่อโลกสุราเมรยะมัชชะปะมาทัฏฐานาเวรมณีเธอนั้นเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งของความประมาท